ในห้องเชื้อเพลิงมีเสียงฟู่ฟ้าฟู่ฟ้านะครับ ฝั่งขวาน่าจะมีการคายแก๊สแล้วนะครับ แก๊สออกแรงมาก สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานในช่วง สงกรานต์นะครับ วันนี้ก็เลยมา กลับมาทำงานต่อนะครับ วันนี้ผมได้ไอเดียนะครับ ไอเดียในการสร้างห้องเชื้อเพลิงใหม่ ตัวนี้นะครับจะมาเน้นให้ดูถึงเกี่ยวกับห้องเชื้อเพลิงนะครับ เป็นการเผา เผาคู่นะครับ ห้องเชื้อเพลิงสองใบ ในการเผาแต่ละครั้งเนี่ยเป็นได้คู่หนึ่งเลยนะครับ ผมใช้เตาเดิมๆที่ผมเคยเผามาตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นการเทสเตาใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะอาศัยตัวนี้แหละนะครับในการเผา ดังนั้นผมจะมาพูดถึงห้องเชื้อเพลิงนะครับ ว่าผมทำยังไง ผมใช้การตัดถังนะครับสองในสามส่วน ก็คือตัดด้านด้านบนประมาณนี้ถึงตรงโค้งพอดีนะครับ โค้งของของถังพอดี แล้วก็ด้านล่างตัดตรงโค้งพอดีเหมือนกันจะเท่ากันเป๊ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาผ่าด้านหน้าณขณะแบบนี้นะครับ ด้านบนปล่องเนี่ยก็จะเป็นช่องที่สามารถให้ไฟมันลุกเข้ามาในปล่องเชื้อเพลิงตรงกลางได้นะครับ แล้วก็ให้มันกว้างขึ้นมาเพื่อให้ท่อแก๊ส ไหลลงไปได้นะครับ พุ่งลงไปได้เหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเอาเหล็กที่เราตัดนี่แหละครับ ตัดจาก ตัดช่องไฟนะครับ ช่องไฟแล้วก็มาแปะด้านหลัง ลักษณะแนวโค้งเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันทะลุมาด้านหลังนะครับ ด้านล่างก็ปล่อยว่างให้มีอากาศเข้านะครับ ด้านหน้า ฝั่งที่ผมไม่ได้ใส่ถังเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกันกับฝั่งที่ใส่ถังไว้แล้วนะครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ในการมองลักษณะไอเดียเนี่ยก็คือเน้นให้พี่น้องได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เอาไปลองดูว่ามันได้ไหม แล้ววันนี้ผมก็จะมีการเผาทดสอบนะครับ ซึ่งผมเองไม่มีไม้แห้งนะครับ ตอนนี้มีแต่ไม้พวกนี้ครับ ไม้กระถินที่มันเป็นไม้สดนะครับ ไม้สด ที่ท่านเห็นอยู่ว่าผมไปแบกมาสดๆเลย ประมาณ สัปดาห์กว่าๆเองนะครับ สัปดาห์กว่า ตีไว้สองสัปดาห์แล้วกัน เพราะว่ามันมันมีช่วงวันหยุดของสงกรานต์ด้วยนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงนั้นผมก็จะใช้พวกไม้กระถินแห้งๆที่ทางพี่ๆเขาเลี้ยงแพะเอามาให้ผมมานะครับ ก็จะเผาไปวันนี้ไม่เน้นให้ฟืนสุกนะครับ มันคงไม่สุกหรอกเพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สดด้วยนะครับ ผมจะเน้นในการ ปฏิบัติเรื่องของห้องเชื้อเพลิงตัวนี้นะให้พี่น้องได้ ได้ดูกัน แล้วก็ได้เอาไปวิเคราะห์ แล้วก็ได้ประยุกต์ปรับปรุงใช้ในเมื่อเราเผาทั้งทีนะครับแทนที่จะเผาทีละใบทีละใบเงี้ยนะเสียเวลาถ้าทำธุรกิจหรือทำเอาไว้ใช้เองให้ใช้ได้นานขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเผาทีเดียวสองใบ โดยการให้เชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่า เท่าตัวนะครับ มันต้องให้แค่ จากปกติเราเผาหนึ่งเตาใช่ไหม เราก็ใช้ ฟืนเข้าบริเวณตรงกลางนะครับ แต่ว่าเราก็เพิ่มขึ้นไปเล็กน้อย อาจจะอย่างสี่ส่วนเนี่ยอาจจะใช้อยู่ประมาณสอง สองจุดห้า ส่วนประมาณนี้นะครับ ในการให้เชื้อเพลิง ก็จะประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราได้ปริมาณถ่านจากสองกระสอบกว่าๆหรือสองกระสอบเนี่ยเป็นสี่กระสอบนะครับ คูณสองเข้าไป ผมก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นตัวอย่างให้เป็นต้นแบบเพื่อให้ทุกคนได้ประหยัด นะครับ แล้วก็คุ้มค่าในการเผาถ่านนะครับ ไม้หัวไร่ไปนาก็สามารถเอามาเผาได้นะสำหรับ ฟืนชนิด ที่เหมาะกับ เตาพวกนี้นะครับเป็นฟืนที่ไม่ใหญ่มากเกินไปและต้องแห้งนะครับต้องแห้งอย่างน้อยๆหนึ่งเดือนนะครับแต่ส่วนฟืนที่ผมใช้ทดสอบวันนี้นะครับเป็นฟืนที่ไม่แนะนำให้เอามาเผาเลยควรจะทิ้งไว้แห้งเป็นเดือนสองเดือนนู่นแหละนะครับเหมือนผมที่เผาที่เชียงรายนะครับ แห้งประมาณสองเดือนนะครับไม้ที่ผมเผาเป็นไม้ฮอกกานีด้วยไม้ยูคาด้วยไม้ลำไยด้วยแล้วก็หลายๆอย่างนะครับไม้ที่ที่นั่น ก็ สุกทุกท่อนนะครับสุกทุกท่อนเลยที่ผมเผาด้วยเตาแบบนี้และเผาเตาเดี่ยวด้วยเพราะว่าผมได้ขนขึ้นไปแค่ใบเดียวนะครับเอามาให้ชาวบ้านเขาดูแล้วก็เตรียมส่งชุด เตาแน่นอนไปให้เขาเผากันแล้วก็จะให้แบบนี้แบบคู่เนี่ยนะครับเผาทีละสองใบเนี่ยเพราะว่าเฉพาะในหมู่บ้านก็ได้ขายแล้วนะร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาสั่งเอาไว้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ไฟเขา ไฟมันแรงนะครับไฟมันแรงมันกล้าแล้วก็ไม่มีควันด้วยนะครับควันมันน้อยมีแต่มันน้อยแต่ถ้าเอาไปให้ลักษณะการต้มนะครับอุ่นต้มเนี่ยจะให้ความร้อนที่สูงมากนะครับแล้วก็การปิ้งย่างใช้ฟืนแค่นิดเดียวก็จะทำให้ ของปิ้งย่างเราเนี่ยสุกนะครับสุกแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ติดตามเป็นระยะไปเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม ฟืนเข้าเตาก่อนนะครับ เตามีน้ำมัน เตามันใหม่นะครับน้ำมันยังอยู่ในเตาบานเลยนะครับ มันไหม้น้ำมันควันบานเลย แล้วก็ให้ติดก่อน เอาตรงกลางนี่แหละเน้นตรงกลางนะครับ เดี๋ยวไฟจะดูดดูดขึ้นไปเองนะครับ ไฟเข้าไปก่อนเลย โอ้โหกลิ่นน้ำมัน ใส่ให้หนักไปเลยครับ จะให้ไฟติดไว้ก่อนนะครับติดปุ๊บเวลาเราใส่ที่หลังเนี่ยมันก็จะติดง่ายนะครับ ให้ไหม้น้ำมันไปก่อน น้ำมันจากถังนะครับ ถังไม่ล้างเลย โอ้โห ควันเข้าดีมากเลยครับผม อากาศเข้าด้านล่างนะครับ ด้าน สี่มุม ควัน มีบ้างนะครับ มีบ้าง ห้องเชื้อเพลิง ตอนนี้ถ้าไฟลุกปุ๊บเนี่ย อากาศมันจะเผาไหม้ดีนะ ผมเจาะปล่องตรงนี้นะครับ อันนี้มันไหม้น้ำมันกับไหม้เชื้อเพลิงก่อน โอ้ ไฟลุกบริเวณปล่อง ค่อนข้างดีมากนะครับ โอเค พอไหม้สีหมดนะครับ ก็ไม่มีควันแล้ว ไฟลุกดีมากนะครับ ห้องเชื้อเพลิงลุกดีมากเลย ไม่นานคงคายแก๊สครับผม ถือว่าโอเคนะ ถังที่เรา เจอใบที่ไม่รั่ว หรือว่าผมใช้ขี้โคลนอุดนะครับ ใช้ขี้โคลนอุดตรงนี้ไว้ ไอ้ตรงฝาไว้นะครับ พอไหม้สีบริเวณห้องเชื้อเพลิงหมดปุ๊บเนี่ยก็ ไม่มีควันให้เห็นนะครับ ให้ดูระยะไกลนะครับ ตอนนี้ไม่มีควันนะครับ ความร้อนดีมากครับผม ไหม้ดีมากเลย เมื่อสักครู่ฝนตกนะครับ ตกหนักเลย ลมแรงด้วย ผมก็เลยหยุด เผาไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็มาเริ่มเผาใหม่นะครับ ใส่ฟืนเข้าไป นี่ไฟที่แตกต่างกันนะ ฝั่งซ้ายมือเริ่มคายแก๊สแล้ว ควันที่เกิดขึ้นบริเวณด้านข้าง เกิดจากฝน ตกใส่ดินนะครับ ใส่ดินทราย ก็มีควันหน่อยหนึ่ง ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตสีไฟ สีไฟจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ออกสีมีสีรุ้ง มีสีอะไรปนมาด้วย ฝั่งขวายังเป็นไฟเชื้อเพลิงอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายหนึ่งผมใส่ไม้สดเข้าไปด้วย เพราะว่าไม้แห้งมันไม่มีนะครับ มีฝั่งขวามีไม้แห้งค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ผมไปเก็บไม้กระถิน ที่หั่นๆไว้นะครับ ได้เกือบๆเต็มถังก็เลยใส่ไม้สดเข้าไปด้วย แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยสดทั้งนั้นเลยนะครับ ฝั่งซ้าย ไฟก็เผาดี ฝนตกไปพักพักหนึ่งครับผมไม่ไม่นานก็เลย ให้ให้มันหยุดไปเองก่อน ให้ฟืนหมดก็เลยเริ่มมาจุดไฟใหม่ ฟืนก็มีเปียกฝน <laughs> ด้วยนะครับ ก็เผาไปเรื่อยๆนะครับ ในห้องเชื้อเพลิงมีเสียงฟู่ฟ้าฟู่ฟ้านะครับ ฝั่งขวาน่าจะมีการคายแก๊สแล้วนะครับ มีการคายแก๊สลงมาแล้ว นี่ครับ เสียงประมาณนี้ แต่ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีลงมาบ้างเป็นระยะนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะฮะ เสียงแก๊ส เสียงแก๊สฟูฟ้าฟูฟ้า นะมี มีสีทองปนมาเล็กน้อยนะเป็นระยะ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายดับไป โอ้ นี่ครับคายแก๊สแรงมากครับ ไฟพุ่งออกป่อง ออกป่องออกด้านข้างด้วยนะครับ ข้างท่ออากาศ ช่องระบายอากาศ ช่องที่ผมเอาอากาศเข้า เนื่องจากลมแรงด้วยนะครับ ลมมันแรงมันก็เลยพัดเข้ามา ออกบริเวณนี้ ฝั่งนี้คายแก๊สไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างเดี๋ยว โอ้ ฝั่งนู้นแก๊สยังไม่ลงนะครับ แก๊สยังลงไม่เต็มที่ แต่ฝั่งนี้ไปแล้ว แซงไปแล้วนะครับ พุ่งโพยพุ่งขึ้นมาด้านนี้ก็ใช้ไฟจากฝั่งนี้แหละ มาช่วย เร่งอุณหภูมิให้ฝั่งนี้นะครับ สังเกตยังไงว่ามันคายแก๊ส ผมสังเกตดูเตานะครับ เตามันจะแดง ถ้ามองตรงนี้เตาแดงเลยนะครับ ถ้าลมไม่แรงเนี่ยจะแดงกว่านี้ ให้ลมมันพัดแรงครับผม ฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้เสียงฝนตกปอกแปกปอกแปก แต่ยังไม่แรงมาก ผมรีบดีแล้วล่ะให้มันคายแก๊สนะครับ มันจะได้ไม่ต้องให้ฟืน ให้มัน ใช้แก๊สของมันเองแหละ เผาตัวมันเองนะครับ ก็คงจะหยุดให้ฟืนแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผม เอาไฟจี้บริเวณขอบ รอยต่อระหว่างฝากับท่อนะครับ ซึ่งผมเอาดินใส่นิดเดียวนะครับ มันก็เลยมีรั่วออกมา ก็เลยจึง ไฟเอา เอาไฟจี้ใส่ให้มันติดนะครับ โอ้โห คายแก๊สแรงมากครับ นี่ สุดๆครับตอนนี้ แก๊สออกแรงมาก โอ้โห นี่ไม่ร้อนแต่ไม่รู้พูดยังไงแล้ว ร้อนดีมากครับตอนนี้ คือต้องทำตัวปิดห้องเชื้อเพลิงดีๆนะครับ ตอนนี้ผม เพิ่งทำตัวทดลองนะ ยังไม่ได้ทำตัวปิดดีๆ มันก็เลยมีไฟรั่วออกมาด้านนี้นะครับ ครับหลังจากเตาขวาได้เงียบสงบลงแล้วนะครับ เนื่องจากการคายแก๊ส หมดสิ้นนะเผาไหม้หมดจดแล้ว ฝั่งซ้าย ก็เริ่มมีการคายแก๊สลงมา เล็กน้อยแล้วนะครับ ทิ้งห่างกันพอสมควรเพราะว่าเตาขวาเนี่ยมีไม้แห้ง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นไม้สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำให้คายแก๊สช้า ผมก็ได้บรรจุฟืนเข้าไปอีก นี่คือเปลวแก๊สนะครับ เปลวเพลิงของแก๊สเริ่มพวยพุ่งลงมาแล้ว นะครับ หลังจากนี้คือผมก็เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ ปล่อยและไม่ให้ไม่ให้ฟืนแล้วนะครับ ก็คือปล่อยให้แก๊สมันทำงานของตัวมันเองไปนะครับ คงจะขึ้นนอนแล้วนะครับ ไม่ไหว เดินทางไกลมาหลายวันนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาเปิดเตาให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็สรุปก็คือ เตาเชื้อเพลิงแบบนี้นะครับ เราสามารถทำเองได้แล้วก็ ประหยัดต้นทุนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เหล็กเส้นนะครับ ใช้เพียงแค่ถังเปล่าอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ไม่ใช่ฝาแบบเข็มขัดนะครับ เป็นถังธรรมดาทั่วๆไป เพียงแค่ผ่านะครับ เอาสองในสามส่วนนะครับ หัวท้ายมาประยุกต์เป็นเตาเชื้อเพลิง ข้อแก้ไขนะครับ อาอาจจะต้องทำตัวปิดอากาศ ในขณะที่มันคายแก๊สนะเพื่อไม่ให้ไฟปะทุลงด้านล่าง ก็คือปิดทั้งหมดนะครับ ปิดทั้งหมดทั้งห้องหน้าห้องเตาด้วยนะครับ ตอนที่มันคายแก๊สเนี่ยนะครับไฟมันพวยพุ่งค่อนข้างแรงมาก นะครับ แล้วก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่สามารถนำไฟในการ คายแก๊สเนี่ยไปเผาไหม้อีกเตาหนึ่งได้นะครับ ก็ถือว่าให้ความร้อนที่ สูงมากนะครับ สูง โอเคเลยแหละ สรุปถือว่าโอเค แต่ว่าต้องแก้ไขเรื่องการปิดห้องเชื้อห้องเชื้อเพลิง แล้วก็ปิดอากาศในขณะที่มันคายแก๊สนะครับ ตอนเผาไหม้เชื้อเพลิงเนี่ย ก็ให้อากาศมันเข้าตามปกติได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม